สวนเอเดนรีสอร์ทที่พักราคาถูกใจกลางเมืองเชียงใหม่เหมาะสำหรับท่องเที่ยวสามารถจัดประชุมได้ทั้งขนาดเล็กและใหญ่ยังมีคอนโดสำหรับพักระยะยาวพักยามเกษียณและมีการสอนการใช้ชีวิตชาวสวรรค์การบำบัดฝ่ายจิตวิญญาณติดต่อได้ที่ 0835722288 หรือ
eden_chiangmai@hotmail.com.
สวัสดีครับ วันนี้คริสตจักรพระคริสต์ออนไลน์ ผมจะขอแบ่งปันเรื่อง ขอให้พระสันตะปาปาออกมาขอโทษต่อคริสเตียนทั่วทั้งโลกในการกระทำของพระสันตะปาปา ผมได้เห็นภาพการกระทำของพระสันตะปาปาฟรานซิสเมื่อวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2562 นั้นเป็นการกระทำในนามของใคร เป็นตัวแทนของใคร ในขณะที่พระองค์มีตำแหน่งองค์ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกที่เป็นคริสเตียนส่วนใหญ่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคริสเตียนทั่วทั้งโลก 2,300 ล้านคน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส องค์ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก ก้มลงจูบที่หลังเท้าของบรรดาผู้นำของซูดานใต้ ร้องขอดำรงสันติภาพไม่กลับไปสู่สภาวะสงครามกลางเมืองอีกครั้ง ซึ่งไม่มีในพระคำสั่งสอน พระวจนะและพระคัมภีร์ใหม่ ที่เป็นตัวแทนแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าและพระเจ้าเป็นภาพข่าวในประวัติศาสตร์ตลอดกาลไม่มีวันที่จะลบหายไปได้เลย เป็นภาพที่ลบหลู่พระเกียรติภาพลักษณ์พระฉายาของพระเยซูคริสต์เจ้าและพระเจ้า และเป็นภาพลักษณ์การแสดงออกมาจากมารซาตานที่ต้องการอยู่เหนือพระเยซูคริสต์และพระเจ้า ที่แต่เราผู้มีอำนาจปกครองประเทศทุกประเทศทั้งโลกนั้นต้องการเข้ามาครอบครองโลกทางโลกเป็นมนุษย์เนื้อหนังที่มาจากมารซาตานทั้งสิ้นจากรายละเอียดของรายงานข่าววันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2562 ดังนี้โป๊ปฟรานซิสจูบเท้าผู้นำซูดานใต้เรียกร้องขอตกลงสงบศึกสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสองค์ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกก้มลงจูบที่หลังเท้าของบรรดาผู้นำของซูดานใต้ร้องขอทำลงสันติภาพและไม่หวนคืนกลับไปสู่สภาวะสงครามกลางเมืองอีกครั้งสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าวันนี้ 12 เมษายน พ.ศ. 2562 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสได้ให้การต้อนรับผู้นำฝ่ายต่างๆของซูดานใต้ 5 คนที่สำนักวาติกัน ซึ่งหลังจากได้ร่วมพิธีสวดมนต์แล้ว พระองค์ทรงพูดคุยกับบรรดาผู้นำของซูดานใต้ ประกอบด้วยประธานาธิบดีซูดานใต้ซันวาคีนและนายลิสมาเชอร์อดีตรองประธานาธิบดีที่ผันตัวไปเป็นผู้นำกลุ่มกบฏคู่ขัดแย้งรวมไปถึงรองประธานาธิบดีซูดานใต้อีก 3 คน ในระหว่างนั้นโป๊ปฟรานซิสทรงคุกเข่าและก้มลงจุมพิตลงบนหลังเท้าของทุกคนด้วยความยากลำบากโดยมีผู้ช่วยคอยประคองเนื่องจากมีปัญหาเจ็บขาเรื้อรังการก้มจุมพิตที่หลังเท้าของพระองค์ทำให้ผู้นำทั้ง5คนของซูดานใต้ถึงกับนิ่งงันพร้อมกับโป๊ปได้ตรัสขอร้องให้ทุกคนช่วยกันทำรงสันติภาพในซูดานใต้และไม่หวนกลับคืนไปสู่สงครามกลางเมืองอีก โดยพระองค์เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพในข้อตกลงหยุดยิงที่ได้ร่วมลงนามกันไว้และยึดมั่นในพันธกรณีที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นเอกภาพในเดือนหน้าคำขอร้องของโป๊ปฟรานซิสเกิดขึ้นขณะที่เกิดรัฐประหารขึ้นในประเทศซูดานที่มีพรมแดนติดกันทำให้หลายฝ่ายวิตกว่าจะส่งผลกระทบต่อข้อตกลงสันติภาพที่จะยุติสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อถึง 5 ปีในซูดานใต้สำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าเหล่าผู้นำที่เข้าร่วมหารือต่างตกตะลึงที่เห็นสมเด็จพระสันตะปาปาวัย 82 ปีผู้ที่มีปัญหาเจ็บขาเรื้อรังค่อยๆก้มลงไปที่พื้นอย่างยากลำบากและบรรจงจุมพิตลงไปที่รองเท้าของผู้เข้าร่วมหารือจากซูดานใต้ทุกคนสมเด็จพระสันตะปาปาตัดสินใจร้องขอเพื่อสันติภาพดังกล่าวแม้สถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างซูดานจะสุ่มเสี่ยงทำให้ข้อตกลงสงบศึกต้องล้มเหลวเมื่อกองทัพซูดานก่อรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลในวันเดียวกันนครรัฐวาติกันรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพให้ผู้นำคู่ขัดแย้งจากซูดานใต้ได้เข้ามาฟังธรรมจากสมเด็จพระสันตะปาปาถึงที่ประทับในความพยายามเพื่อแก้ไขความขัดแย้งในประเทศซึ่งเตรียมที่จะตั้งรัฐบาลที่เป็นเอกภาพขึ้นทั้งนี้ประเทศซูดานซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมโดยมีชาวคริสต์อาศัยอยู่ทางตอนใต้เกิดสงครามกลางเมืองเป็นเวลานานนับ10 ปีก่อนที่ซูดานใต้จะแยกตัวเป็นอิสระในปีค.ศ. 2011 ก่อนที่ซูดานใต้เองจะตกอยู่ในสถานการณ์สงครามกลางเมืองในอีก2 ปีต่อมาเมื่อประธานาธิบดีคีนจากชนเผ่ากิงก้าปลดมาเชอร์รองประธานาธิบดีจากชนเผ่านูเออร์ออกจากตำแหน่งกลายเป็นสงครามกลางเมืองที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 400,000 รายขณะที่ประชาชนกว่า1 ใน 3 ของประเทศต้องอพยพออกจากบ้านเรือนเป็นวิกฤตผู้ลี้ภัยที่รุนแรงที่สุดในแอฟริกาตั้งแต่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในลาวันดาเมื่อค.ศ. 1994 ผมเป็นคริสเตียนที่เป็นตัวแทนจากพระเยซูคริสต์และพระเจ้าที่ได้มีการดำเนินชีวิตตามข้อพระคัมภีร์ใหม่ขอกล่าวประณามความไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีที่เป็นสถานะของสาวกแห่งพระเยซูคริสต์ผมไม่สามารถยอมรับได้ในภาพของการกระทำอย่างนี้ที่คนชั้นต่ำกว่าแสดงออกกับคนชั้นสูงกว่าอย่างเช่นคนอินเดีย หรือการแสดงออกอีกหลายรูปแบบของทุกวัฒนธรรมและของชนทุกชาติทุกศาสนาก็ยังไม่มีภาพตามแบบพระสันตะปาปา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสองค์ประมุขที่เป็นตัวแทนมาจากพระเยซูคริสต์และพระเจ้าสูงที่สุดและบรรดาผู้นำของซูดานใต้เหล่าผู้มีอำนาจและผู้บ้าอำนาจเป็นตัวแทนของเหล่ามารซาตานและผู้นำผู้ที่มีอำนาจของทุกประเทศทั่วทั้งโลกเป็นผู้มีอำนาจแต่ในสิ่งภายนอกก็มาจากมารซาตานในอาณาจักรของซาตานทั้งสิ้นพระสันตะปาปาเป็นประมุขผู้นำสูงสุดทุกสิ่งของการกระทำการดำเนินชีวิตทั้งหมดจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์และสถานภาพของคริสเตียนทั่วทั้งโลกทั้งด้านดีและด้านลบมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 8 ถึง 11 อีกครั้งหนึ่งมารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาที่สูงมากและได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งเรืองของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตรแล้วได้ทูลพระองค์ว่าถ้าท่านจะก้มลงนมัสการเราเราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านพระเยซูจึงตรัสตอบว่าให้ซาตานจงไปให้พ้นเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปฏิบัติพระองค์แต่ผู้เดียวแล้วมารจึงได้จากพระองค์และมีพวกทูตสวรรค์มาปฏิบัติพระองค์มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 26 แต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลาสร้างบ้านของตนไว้บนทราย สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสไม่มีความรู้ความเข้าใจและเข้าไม่ถึงพระคัมภีร์ใหม่จึงไม่ได้มีการดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์ใหม่ที่เป็นมรดกแห่งพระเยซูคริสต์การที่พระองค์ได้ตัดสินใจกระทำนอกเหนือจากพระคำสั่งสอนที่ไม่มีในพระคัมภีร์ใหม่เลยที่สามารถเป็นต้นเหตุของความเสื่อมศรัทธาพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 18 ถึง 19 ข้าพเจ้าเตือนทุกคนที่ได้ยินคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ว่าถ้าใครเพิ่มเติมสิ่งใดเข้าไปในหนังสือนี้พระเจ้าจะทรงเพิ่มภัยพิบัติที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้แก่คนนั้นแล้วถ้าใครตัดถ้อยคำอะไรออกจากหนังสือพยากรณ์นี้พระเจ้าจะทรงตัดส่วนแบ่งของเขาที่มีอยู่ในต้นไม้แห่งชีวิตและในนครบริสุทธิ์ตามที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ไปเสียทั้งที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสพระองค์เป็นประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกดังนั้นภาพลักษณ์และการกระทำทุกอย่างก็จะเป็นตัวแทนที่ออกมาจากพระคัมภีร์ใหม่พระวจนะของพระเจ้าทั้งสิ้นพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 13 ข้อ 4 ถึง 10 พระองค์ทรงลุกจากการเสวยอาหารทรงถอดฉลองพระองค์ออกวางไว้และทรงเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์แล้วทรงเทน้ำลงในอ่างแล้วเอาน้ำล้างเท้าของพวกสาวกและทรงเช็ดด้วยผ้าที่ทรงคาดเอวไว้นั้นเมื่อพระองค์ทรงมาถึงซีโมนเปโตรเขาทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์หรือพระเยซูตรัสตอบว่าสิ่งที่เราทำในขณะนี้ท่านยังไม่รู้เรื่องแต่ภายหลังท่านจะเข้าใจ เปโตรทูลพระองค์ว่าพระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์ไม่ได้เด็ดขาดพระเยซูตรัสตอบว่าถ้าเราไม่ล้างท่านแล้วท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่าพระองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เพียงแต่เท้าของข้าพระองค์เท่านั้นแต่ขอโปรดล้างมือและศีรษะด้วยพระเยซูตรัสกับเขาว่าคนที่อาบน้ำแล้วไม่จำเป็นต้องชำระร่างกายอีกล้างแต่เท้าเท่านั้นเพราะสะอาดหมดทั้งตัวแล้วพวกท่านก็สะอาดแล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนจากข้อพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูคริสต์ต้องการสำแดงให้เห็นว่าในส่วนของภายนอกนั้นร่างกายของมนุษย์จะมีส่วนของเท้าที่เป็นส่วนที่สกปรกที่สุดทั้งนี้พระเยซูคริสต์ได้ทรงต้องการจะสะท้อนให้เห็นว่าเราจะต้องล้างส่วนที่สกปรกที่สุดนั่นก็คือส่วนของฝ่ายจิตวิญญาณภายในส่วนลึกที่สุดที่มนุษย์ยังมีความสกปรกและสะสมสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายเอาไว้กลายเป็นการตกตะกอนที่นอนอยู่ภายในส่วนของเบื้องลึกของฝ่ายจิตวิญญาณภายในและส่วนนี้เองที่มนุษย์แต่ละคนจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องชำระล้างให้สะอาดบริสุทธิ์เพื่อการกระทำพันธกิจของพระองค์ให้สำเร็จซึ่งนี่ต่างหากเป็นหน้าที่ของผู้นำหรือประมุขของศาสนาเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่จะต้องให้ความรู้และความเข้าใจให้ความจริงที่ถูกต้องที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ให้กับมนุษย์เนื้อหนังเพื่อจะได้ชำระส่วนภายในให้สะอาดทั้งนี้จบมาจนถึงปัจจุบันปีค.ศ. 2021 อนาคตของซูดานใต้ก็ยังมืดมนโดยที่สหประชาชาติต้องยื่นมือเข้าไปช่วยโดยการที่หลายประเทศทั่วโลกแบ่งการส่งกำลังพลของตนเข้าไปช่วยรักษาสันติภาพในซูดานใต้และทำให้กองกำลังหลายคนนั้นก็ต้องได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตลงในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งในขณะนี้เองภารกิจในซูดานใต้นี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติการรักษาสันติภาพที่ใหญ่ที่สุดของสหประชาชาติในปัจจุบันจึงยิ่งทำให้เห็นว่าสิ่งที่พระสันตะปาปาได้ตัดสินใจทำลงไปนั้นเป็นการกระทำของมนุษย์เนื้อหนังเพราะเป็นการกระทำที่ไม่ก่อให้เกิดผลดีใดๆเลยอีกทั้งยังสร้างให้เกิดผลเสียอีกด้วย ดังนั้นใน EP พิเศษของคริสตจักรพระคริสต์ออนไลน์นี้ผมซึ่งเป็นคริสเตียนคนหนึ่งจึงมีสิทธิและอำนาจในการดูแลรักษาพระเกียรติภาพลักษณ์และพระฉายาของพระเยซูคริสต์และพระเจ้าจึงต้องการเรียกร้องให้พระสันตะปาปาฟรานซิสได้พิจารณาถึงความเหมาะสมของการกระทำของพระองค์ว่าพระองค์ไม่มีสิทธิพิเศษใดๆเลยและออกมาขอโทษต่อคริสเตียนทั่วทั้งโลกรวมถึงให้ความรู้ความจริงที่ถูกต้องเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเยซูคริสต์พระองค์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ที่คริสเตียนทั่วทั้งโลกให้ความเคารพสักการะในจิตใจ และเพื่อให้พระองค์พระสันตะปาปาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นที่น่าเคารพสักการะต่อคริสตจักรโรมันคาทอลิกและพระคาร์ดินัลทุกพระองค์ทั่วโลกโดยเริ่มจากพระคาร์ดินัลในประเทศไทยเราควรระลึกอย่างสูงสุดถึงพระเยซูคริสต์ที่ได้ถวายชีวิตทั้งหมดไว้ให้แด่พระเจ้าและแก่มวลมนุษยชาติทั้งโลก ครับและสำหรับผู้ที่สนใจในการศึกษาความจริงจากองค์พระเยซูคริสต์ในพระคัมภีร์ใหม่สามารถกดติดตามช่องของเอเดนชีวิตแห่งสวรรค์รวมถึงสามารถส่งข้อมูลของท่านเข้ามาในกล่องข้อความ Inbox และกดเป็นเพื่อน Line Official ของผมนะครับเพื่อที่ท่านจะสามารถได้รับข่าวสารใหม่ๆได้ทันทีและไม่พลาดคลิปดีๆครับและผมขอฝากทุกท่านช่วยกันกดแชร์คริสตจักรพระคริสต์ออนไลน์เพื่อให้คนรอบข้างของเราได้รับพลังงานบวกและที่สำคัญให้พวกเขาที่ยังเดินอยู่บนที่มืดมิดและมีความทุกข์ได้มีแสงสว่างและได้รับประโยชน์จากการประกาศแนวใหม่ที่ทันสมัยมีขั้นตอนมีเหตุมีผลจดจำง่ายและใช้ได้ผลจริงผมขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาเป็นแสงสว่างและเป็นเกลือทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้เพราะเราไม่ได้เกิดมาแค่เพื่อตัวเราเท่านั้นแต่พระเจ้าให้เราเกิดมาพร้อมกับศักยภาพมากมายเพื่อที่จะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นสุดท้ายนี้ผมขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้ประสบความสำเร็จและเมื่อท่านนำความรู้จากคริสตจักรพระคริสต์ออนไลน์ไปใช้ในชีวิตท่านจะได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอนครับแล้วเขียนมาเล่าให้ผมฟังนะครับที่ godkingdom@hotmail.com เรามาเป็นแสงสว่างและเป็นเกลือให้กับประเทศไทยของเรานะครับสวัสดีครับ